สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั่วโลกค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ วันนี้ก็เข้าไปนี่ค่ะ
เข้าทางไหนยาย ทางนู้นเหรอ
นี่ เอาเฮ้ย มันคือเป็นจังสัน <laughs> โอ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องมันทีครัว
้ย ตายแล้ววันนี้
ตอนนี้หลงทางเข้าแล้วนะคะ
หลงทางเข้านะคะพี่น้อง
คิดว่าจะไปเข้าทางโน้นไม่ใช่นะคะต้องมาทางนี้
เฉลยเฉลยอยู่ อันนี้ละคนนอกเขากรุงนะ
เราก็ต้อง โอ้
อืม ประตูเขาให้เขาเพิ่นไปปีนไปปีนทางหน้าต่าง โอ้ยโนอันนี้เจ้านายเอ้ย
เขาเรียกว่าบ้านนอกเข้ากรุง
เขาเรียกว่าบ้านนอกเข้ากรุงนะคะ จุกรู มาดูแผ่นศิลาลักษณ์ทอง อ่านว่าจากไหนอ่านให้ฟังแน่ หนังสือก็บ่เป็นค่ะ
รายนามเจ้าภาพ
อ่า
คันถวยหรือ
เอออันนี้บริจาคมันไปอ่านมันเถอะ
อย่างนี้
เข้ามาค่ะเข้ามากราบหลวงพ่อองค์แสนเนาะค่ะ นี่ค่ะ อยู่ข้างในสวยงามจังเลย เย็นดีเนาะ
ยาย ยายฮัตมา
ได้ผมบอก
อืม นะคะเป็นยาย เสียงมากระลงจะก็ดังเลยนะ
คุณลุงพลป้าแต๋นมาดามจำลองก็ กล่าวนะครับ ว่าหลวงปู่พระเจ้าองค์แสน
แล้วก็ถ่ายรูปแล้วนะคะ ได้ระบบ ได้แล้วยาย
เป็นพระที่ พระพุทธรูปที่ไม่มีพระธาตุเลย
ใช่
อ่าตอนนี้ลุงก็จะ
ดีรักข้างบอก
ลุง
สมบัติ
ลุง
ถ้าวันเกิดสมบัติอาจจะแขวนกับหนังสือธรรมะ ไปสมบัติจะได้อย่างนี้นะ มาสะสม
ยายเคยมาไหม ตีตีตีได้แต่ตีเบาๆ
ไม่กล่องไร ฮะ
ตีเบาๆนะ แน่แรงไม่ได้ ฮะ
ถ่าย
อืม
เสียงเซ็กซี่ของดูเนาะ เสียงเสียงเซ็กซี่ของดู ให้กันเสียงเซ็กซี่มันจังน้อยเนาะ
แรงๆไม่ยอมนะยัง
พี่จิมมี่บอกว่า อันนี้เสียงเสียงเพาะ เสียงเพาะ โอ้ประเทศ ตกปอก
เกี้ยงมิลิน
พอดังๆเลยป้า
ยังป้า
เกี้ยงมิลิน
เกี้ยง
โอ้
ไม่มี
เกี้ยงมิลิน
ลุงพลมาเขย่าดู
เอาไม่บอก
มันลึบมันลึบ
เกี้ยงมิลิน
โต๊ะโต มันไม่เด็กทั้งหมด
มันไม่มีเลข
เกียงเกียงมิลลิน
เกี้ยงมิลิน
ก็คือไม่มีเลข ไม่มีตัวหนังสือ เอาใหม่ป้าแตน
สะอาดสะอ้าน ชนะทุกสิ่งเพราะสะอาดสะอ้าน
สะอาด
มีอะไรสะอาดมีเนี่ย
อย่ามาขอลอตเตอรี่กับป้านะเลขอะไร
เกี้ยงมิลลิน
เกี้ยงมิลิน
ทุกวัน ทุกวันไม่เด็กไปเลย
เลขอย่างนี้เกียงมิลลิน
ทำไมเขาไม่บอกก็ยังเขาเด็ก ขอเถอะขอลา
สามเทือมึงดูคือจังอ่ะไปวัดไอ้
วัดมา
ท่ากระบือหลวงพ่อลุ่งจำได้บ่ ไป เที่ยวก่อนเนี่ย
โอ้ยไก่ตัว
โอ้
ว้าย
เต็ม
บ้านนี่เต็มเลยนับบ่คู่
รอบนี้มันหกเลย
อันนี้เต็มเลยครับเมื่อกี้ไม่มี
อันนี้บ่เกี้ยงบิลินบ่ป้าหกบาทเนี่ย โอ้ยหกแล้วบาทเนี่ย
โยกเลยแม่ไม่เดือดเลย ไปสร้างเป็ดอะไร ไม่มีอีกไหม บางคนไม่เด็ก
เออ
นี่ค่ะสวยค่ะสวยงามมากเลยค่ะ โอ้สุดยอดอลังการ
ดูนะครับว่า
อันนี้ด้วยค่ะ ข้างในนี่เป็นเหมือนวังทองด้วยนะคะ นะคะ งามค่ะ ถ้าใครได้เข้ามาตรงนี้สดชื่นเย็นสบายค่ะ ยายยังเย็นสบายเลยนะคะ พระธาตุ เรนู พระธาตุเรนู นะคะ ฮะแม่นอยู่ สี่อัน พระธาตุเรนูนะคะนี่ค่ะ งามมากมายนะคะ เข้ามากราบ หลวงพ่อพระแสน หลวงพ่อพระแสน อีหยังนะ
อะไรเกี่ยงนิด
เก้าสองแปด สองแปดนะคะ
คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
โอ้
เอฟซีปฏิวัติสั้นจะมันของครบเวลา
ไม่ยังก็เมื่อกี้นี่บ่ได้เบิ่ง ฮะ
สั้น
สองแปด
เนี่ย
โอ้คือรถเจ้าเนาะ
สั้นจนได้สองแปดเลยล่ะ
อืมอืมอืม โอเคเข้าใจแล้ว กับหลวงพ่ออะไรนะ หลวงพ่อแสนบ่
มัน ก็อย่างนี้จะเป็นอย่างนี้อันนี้คือไม่ร้อนหนาวใครเลย
อืม
ลงอย่างเดียวเลย ร้อนหนาวเลย ขอบคุณด้วย
เออดู เอฟ ซี มาถ่าย เอฟ ซี มาถ่ายกับลุงพลบ่
จ้ะ
อืม
โอ้ลาดนี้ไม่มี ถ้าถ้ามันไม่มีเขาบอกว่าอย่าเอากลับบ้าน ใช่เอาไว้นี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ยายด้วยค่ะ มีสองหนุ่มกับหนึ่งสาวมาสาบานบ่นี่ <laughs> มาขอ มาขออธิษฐานบ่ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองปกป้อง บ้านกกอก ด้วยนะเจ้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ